สาธุสิทธิวิชามหามันตรังจินดามณีทิวากรังภูมิจาโรลาปาตัสมิงทิพาจักคุงทาวาทิสเล จันทาเทวีอัสสามุขีทุติยาปรักนา มณีจินดาปัญจทานังยทังทาสิทาสังมาตาพุทธังวะโอรสังมณีจินดาสหัสโกทีเทวานังมนุสังไมวานังสมณะจินตังปุริจิตตังอคัญชาหิปริเทวันเตียปิยามมาสัพเพชนะพาหูชนามณีจินดาเอหิพุทธังปิโยเทวามนุสานังมณีจินดาเอหิธัมมังปิโยพรหมานุสาตัมโมมณีจินดาเอหิสังฆังปิโยนาคาสุปันนังหานังปินันทรียังนะมามิหังพุทโธโสภควาธัมโมโสภควาสังโฆโสภควาอิทธิสเนหาพรหมสเนหาอิทธิสเนหาราชาเทวีมณีระฆังจิตังปิยะมะมะมหามณีจินดาเป็นบทพระคาถาเมตตามหานิยมจะเรียกเนื้อเรียกปลาเรียกทรัพย์เรียกศิลาลงมาจะเรียกเมตตาให้เสกบารมีในถังนี้จงมีทรัพย์รับโชคตลอดกาล การใช้พระคาถานี้ใช้ในภาวนาวันละ7 ครั้ง 7 หนในเที่ยงคืน 11 ครั้งใกล้รุ่ง 15 ครั้งกระทำการสิ่งใดก็จะทำให้มีโชคมีลาภเป็นเมตตามหานิยมได้